นะครับ ขอเช็ค อ่ะ โอเค เอ่อ อ่ะ นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เราท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ผมเช่นเคยนี่บีชีเมวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับแบบที่มีชื่อว่า Skibidi Tower Defense นะครับ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมเล่นนะผมไลฟ์แต่ Toilet Tower Defense นะวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยคือผมคือตอนแรกเนี่ยผมมี Titan Speakerman ใช่ไหม แต่เอาไปแลกเจ้า Golden Camera ไม่รู้ว่าดีไหมนะครับ มันเหมือน Secret Agent นะผมเอาไว้กันบอสหลุด แต่แล้วก็ไม่ค่อยจะกันได้สักเท่าไหร่หรอก วันนี้นะครับผมจะมาลงด่าน Insane ให้กับท่านผู้ชมดูกันนะครับ ว่าลงยังไงเนาะก็ เราตัวที่เราจะใช้นะผมจะเอาตัวที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใช้สามตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการลงนะ จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือไม่ต้อง เออใช้ stack เออเขาเรียกว่าอะไรอะไอ้ตรงตรงอันตรงครับ เออช่วงเมื่อก่อนนะที่เขายังไม่ได้แบบปรับปรับอะไรอย่างนี้นะเนี่ยมันไม่ต้องมาอัพอะไรตรงนี้หรอกนะครับ ก็สามารถที่จะผ่าน Insane ได้นะแค่วางไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีวาง แต่ปัจจุบันนะเหมือนจะไม่ได้หรือเปล่าว่าผมนะก็ใช้ออกเป็นส่วนของ sniper นะครับ เพิ่มระยะเท่าไหร่นะ sniper อ่ะ sniper นะครับ เพิ่มระยะคูณสองนะครับ ซึ่งระยะปกติของ unit นี้ก็คือ ห้าสิบ นะครับ แต่เหมือนผมไปดูมาเนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เนื่องจากว่ามันจะเกินไปมันจะ over ไปเนาะซึ่ง
ก็นะครับหลังจากนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะเนื่องจากว่าเสียงนะครับ มันไม่ตรงกับภาพผมก็เลยต้องมาพากย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยตัดเข้าเกมกันไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าเกมนะครับ ผมมีกิจกรรมสุดตึงแจกกระหน่ำมาให้เล่นนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ บอกมาว่าอยากได้ตัวอะไรในนี้นะครับ ก็จะมีเจ้า ดี เจ นะครับ เจ้าเอ่อ ดี เจ Man นะครับ เจ้าเอ่อ Speaker Woman นะครับ เจ้า Camera Spider Camera เจ้า Clock Woman อะไรอย่างนี้นะครับ บอกกันมาได้นะครับ อยากได้เพราะอะไรนะครับ และอยากได้ตัวอะไรนะบอกมานะ เอออยากได้ตัวอะไรอยากได้เพราะอะไร ถ้าถูกใจผมนะครับ เอาไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแจ้งอีกทีนะว่าจะได้อย่างไรนะครับ จะให้ยังไงก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่าครับผม โอเคนะครับ ก็รอโหลดสักแป๊บนึงแต่เสียงเพลงมันแบบ อือก็ต้องปิดนะครับ แต่ว่าคือในนี้มันคงไม่มีเสียงเพลงหรอกเนาะผมก็เลยทำการกด Insane Fast Mode และกด Auto Skip ครับผม เพราะว่าเรานะครับจะมาลงกันแบบ ตึงๆกันเลยนะครับ เริ่มมานะครับให้เราทำการวางเจ้าบาซูก้าเอ้ย Firework Bazooka Man ตรงนี้นะครับ อ่ะวางไปนะครับ มันก็จะเคลียร์ได้อย่างดีเลยนะ ผมใช้เป็น เอ่อเขาเรียกว่า sniper นะครับ เป็น พลัง sniper นะครับที่ทำให้ระยะมันไกลขึ้นนะครับ เป็นระดับสีทองนะครับ ซึ่งนะครับก็ผมคิดว่าใช้เนี่ยดีเลยนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ ก็ทำการวางไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็วางไปก่อนนะแล้วก็วางตัวลงไปนะครับ ตรงนี้นะเออวางไปข้างๆกันเลย ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นช่องว่างตรงกลางนะครับเนี่ยให้เราวางตรงนี้ ถ้าวางไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาวางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คืออันนี้ผมกะผิดพลาดไปหน่อยนะมันเลยวางไม่ได้เนาะก็ให้ทุกคนมาวางอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับ ก็ถ้าเกิดวางได้ก็วางนะ ถ้าวางไม่ได้ก็วางอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้วางตัวเงินให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้อัพตัวเงินทั้งหมดให้เป็นเวลหนึ่งทั้งหมดนะครับ อัพไปนะครับ อัพไปให้หมดนะครับ และทำการอัพ Firework Bazooka Man นะครับ ตัวหนึ่งให้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพเจ้าสปอตไลท์ด้วยนะทุกคนอย่าลืมอัพสปอตไลท์นะ เออ ก็ประมาณนั้นนะครับ ช่วงแรกๆก็ยังจะไม่ค่อยอัพเยอะก็จะอัพตัวเงินเป็นส่วนใหญ่นะ ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ อัพตัวเงินนะครับให้เป็นเลเวลสองทั้งหมด แล้วก็มาอัพเจ้า เดี๋ยวรออัพเจ้า Firework Bazooka นะให้เป็นเลเวลสองนะครับ ก็รอตังค์กันก่อน ซึ่งตังค์ยังไม่มีเราก็ทำการอัพนะครับเป็นส่วนของตัวเงินไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัพเจ้า Firework Bazooka ทีหลังอ่ะแล้วก็ก็ อัพนะครับเจ้าตัวที่สองนะครับให้เป็นเลเวล หนึ่งนะใช่ไหมเลเวลหนึ่งเออ ทำการเก็บตังค์นะครับและอัพตัวเงินทั้งหมดให้เป็นเลเวลสามนะครับ หลังจากตัวเงินเป็นเลเวลสามทั้งหมดก็เราก็ต่อกันเลยอัพตัวเงินนะครับให้เป็นเลเวลสี่ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นที่รู้กันนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกลับมาอัพเจ้า Firework Bazooka Man นะครับ ให้ตันนะครับทั้งสองตัวนี้เลยนะให้ตันเลยนะครับ พออัพ Bazooka Man ตันตัวหนึ่งใช่ไหมครับให้เราไปอัพสปอตไลท์ด้วยนะแล้วก็อัพ Bazooka Man ตัวหนึ่งนะครับให้ตันนะครับ อัพตันไปเลยละกัน วางลงไปนะครับตามที่ผมวางเลยนะครับ ให้มันครบหกตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับมันจะมี bug hitbox ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะแคบนะครับทำให้เกิด bug นะครับที่เป็น bug hitbox นะครับอยู่ดีมันก็ใหญ่ขึ้นมาเองนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ แต่ว่าเออขออภัยเสียงรบกวนนะ คือมันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่ามันก็พอที่จะใช้ได้นะครับ ก็ ไปต่อได้นะเออก็ไปต่อกันยาวๆนะครับ หลังจากเราอัพ Firework Bazooka Man ทั้ง หก ตัวข้างหน้าเนี่ยตันหมดแล้วนะให้เรามาวางข้างหลังนะครับ วางนะวางให้ครบน่าจะหก หกตัวปะเออหกหรือสี่จำไม่ได้อะเดี๋ยวผม ประมาณหกตัวแหละเออหกตัวเอาสี่โอเคนะครับสี่ตัวอ่ะตอนนี้เราก็วางไปแล้วทั้งหมดสิบตัวนะครับ ก็ให้มันช่วยๆกันไปนะครับก็อัพไอ้พวกนี้ให้ตันอัพยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับอัพให้มันตันทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็นะครับเดี๋ยวผมลม อ่ะเหลือกี่ตัวยังไม่ตันน่าจะเหลือตัวเดียวปะเหลือตัวเดียวแล้วปะเออเหลือตัวเดียวเนาะ เออน่าจะเหลือตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวเร่ง speed นะครับตอนนี้ wave ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เราขายตัวเงินทิ้งนะครับเพื่อที่จะมาวางตัว Firework Bazooka Man เลยดีกว่า และนะครับก็ได้เวลานะครับก็คือให้เราเก็บตังค์นะครับถึง สี่หมื่น นะแล้วขายตัวเงินทั้งหมดทิ้งเลยนะครับ นะขายทิ้งแล้วก็เอาไปวางเจ้า Firework Bazooka Man วางไปทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดแปดตัวนะอันนี้นะ bug hitbox ใหญ่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับวางได้นะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมดแปดตัวนะครับสำหรับฝั่งนี้ให้เราอัพให้ตันทั้งหมดนะครับคือตังเราพออัพตันหมดอยู่แล้วนะครับเก็บตังมานะครับก็อัพอัพไปนะอัพไป ซึ่งหลังจากตันหมดนะครับเราก็ยาวๆนะ เออมันวางไม่ได้เห็นไหมเออ เราก็ยาวๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะอ่าเดี๋ยวผมไว้ประมาณนี้ให้หยุด auto skip ตอน wave นะครับสามสิบเก้าเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมหยุด auto skip ตั้งแต่ wave ที่สามสิบเก้าตอนนี้ก็ wave สี่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง เราเนี่ยก็จะต้องจัดการกับเจ้าไมเคิลแจ็คสันนี่นะครับสูตรนี้ดีนะแค่แป๊บเดียวนะครับดูเลือดเลือดลดแหละเห็นไหม จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องมีแบบเป็น sniper ก็ได้นะจริงๆโอ้โห Airplane Toilet มันพุ่งชนผมกระเด็นเลยจริงๆก็ไม่ต้องมีอม sniper ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หลุดไปไกลขนาดนั้นนะครับ คือมันก็อยู่แถวตรงนี้เนี่ยมันจะหลุดมาตรงประมาณกล่องครับกล่องสีตรงนี้เห็นปะกล่องอะกล่องน้ำตาลตรงนี้มันจะหลุดประมาณนี้คือมันจะไม่ไปไกลนะเนี่ยก็ตายแล้วเห็นไหม ซึ่งที่เหลือเนี่ยก็เลือดนิดเดียวนะครับเจ้า อืม Detenor Astro Toilet นะครับสบายๆนะครับก็ทำการยิงแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับได้ gem นะครับมาสามนะครับแล้วก็ได้เงิน สองพัน จริงๆจะได้ หนึ่งพัน นะครับแต่ผม boost ไปเนาะใครๆก็ boost นะซึ่งคลิปนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนจะจากไปเดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ดูแต่ผมก็จะขออธิบายกิจกรรมไปด้วยแล้วกันคือจริงๆตอนเนี้ยที่ผมสุ่มเนี่ยผมหลับตานะผมไม่รู้นะแต่อันนี้ผมมาพากแล้วผมรู้แล้วผมบอกได้คำเดียว เกลือครับ แต่อย่างน้อยนะเราก็ได้ตัวมาแจกท่านผู้ชมเพิ่มนะ เออคือแบบเกลือจัดดูดิ ไม่มีวี่แววของแบบตัวแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยผมก็ได้ตัวมาแจกท่านผู้ชมเพิ่มเนาะใครอยากได้ตัวอะไรนะครับนั่นแหละครับคอมเมนต์มานะครับหรือบอกมาว่าอยากได้เพราะอะไร เพราะกากเพราะเออเพิ่งเล่นเพิ่งเริ่มเล่นอยากลองเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแจกนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้สุ่มแจกนะ แต่ว่าผมแบบใครแบบถูกใจนะผมให้ไปเลย หรือว่าใครนะมาไวอะไรยังไง ให้ไปเลยครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบาย